สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะใจจะพา FC มารับชมแนวทางฮานอย วันที่ 17 พฤษภาคม 2568 นะคะทุกคนค่ะวันเสาร์ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการจอเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านแยกแต่ละหน่อยแต่ละรอบนะคะ ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ 16 นะคะ ทุกคนค่ะว่าเข้าหรือหลุดทุกคน วันที่ 16 นั้นก็ไม่เข้าเยอะอะไรมากมายนะคะ ทุกคนค่ะแต่ว่าก็จะดีดบ้างนิดหน่อยนะคะ ทุกคนเรามาดูกันนะคะหน่วยเฉพาะกิจใจให้0และ 9 หลุดทุกคนมา 7 4 3 1 5 นะคะ เด่นแยกหลุดมัดรวมมา 1 คู่คู่ต่อเจาะ 1551 นะคะ 1 มาแล้ว 1 ครั้งพี่น้องมัดรวม <laughs> กาชาติให้ 4 และ 3 มา 1 7 5 0 4 เด่นแยกมา 4 นะคะทุกคน คู่ด้านบนมา 7 5 5 7 พี่น้องค่ะเอาบทสัมพันธ์กันพี่น้อง 7 กับ 5 นะคะทุกคน น้อยพิเศษให้ 7 และ 6 น้อยพิเศษ 7 6 มา 2 เด้งทุกคน 9 6 4 6 1 เด่นมา 6 นะคะ เข้าคู่ 6 1 1 6 เป็นคู่ตัวเจาะด้วย คู่ตัวเจาะมัดรวมเป็นเลขเด่นประจำวัน FC น่าจะได้นะคะ 6 4 อีกครั้ง บางคนก็ได้ บางคนก็หลุดนะคะ ทุกคนสำหรับ 6 4 4 6 ทีนี้นะคะทุกคนมันน่าเจ็บใจตรงที่น้อยปกติให้ 0 และ 9 ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมา 9 8 7 6 6 ทุกคนมาเบิ้ลด้านบน ไม่เบิ้ลในตัว 99 นะ มาเบิ้ลในตัวของ VIP นะคะทุกคน 66 บางคนตามเฉพาะ 99 ไม่ได้นะคะทุกคน 9 กับหัวมา 66 คู่ด้านบนมา 78 87 นะคะทุกคน เห็น FC ในกลุ่ม <laughs> สนั่นหวั่นไหวเลยนะคะทุกคนเสียดาย 6 กับ 9 กันนะคะ ใครที่เข้าไปรอแล้วก็ไปรอได้เลยนะคะทุกคนแต่ว่านอยนี้ใจก็ลงให้เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนใจไม่ได้หยุดนะคะสำหรับนอยใจคงไว้นะคะ แต่อย่างอื่นใจหยุดนะคะ ทุกคนสิ้นเดือนมิถุนาเนาะค่ะนอย VIP นะคะใจให้ 7 และ 6 มา 8 3 4 4 5 หลุดทุกคนคู่ด้านบนมา 4 5 5 4 นะคะ มัดรวมมา 3 ทุกคนค่ะ วันนี้ก็ ไหลบ้างประปรายนะคะ ทุกคนไม่ได้เข้าอะไรมากมาย แล้วก็ไม่ได้หลุดจนหมดนะคะ ทุกคนค่ะแต่ว่าตัวเด่นมาแค่2นอยมานอยกาชาดกับนอยพิเศษนะคะ ทุกคน เอาอยากตามต่อก็ตามต่อพี่น้องอยากพักผ่อนก็พักผ่อน ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่ของน้องว่าพี่น้องสิมักหรือพี่น้องสิบ่มักเนาะค่ะ สำหรับวันที่16นะคะ ทุกคน17เจก็ผลการออกรางวัล16มา4ตัวบนนอยปกติ7987นอยพิเศษ7964นอย VIP 1834เอามาบวกกันพี่น้อง7 7บวก9บวก8บวก7บวก7บวก9บวก6บวก4บวก1บวก8บวก3บวก4ได้73ทุกคนค่ะ73ลบ1เหลือ72บวก1ได้74จะจับ2ตัวบนล่างเหมือนเดิม ใครอยากได้3ตัววันนี้721ถึง729 731ถึง739 741ถึง749เมื่อวานนี้3ตัวแตกหรือไม่3ตัวมาหน่อยกาชาติ7175ด้านบนเป็น571นะคะทุกคนกะ บางมือก็เข้าบางมือก็หลุดพี่น้องสำหรับ3ตัวก็ไม่ได้เข้าทุกวันเนาะค่ะทุกคนถ้า3ตัวรองก็28บาทเด้พี่น้องบ่แม่นน้อยๆเด้ค่ะ ถ้าสมมุติลองเบิดทุกตัวแล้วพี่น้องแต่ว่าบางมือก็มาบางมือก็บ่มาเด้ค่ะทุกคน หน่วยเฉพาะกิจนะคะทุกคนโอ้มาดูก่อนนะคะ2 3 4คู่ด้านบนใจจะหาคมด้านบนนะคะ2ตัวท้ายใจจะมาจับ1ถึง9 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 3 1ถึง3 9 3 1 3 2 3 3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 4 1ถึง4 9 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 2 1ถึง2 9เจมัก2 1 2 2 2 4ทุกคน28 29นะคะ31ถึง39 31 32นะคะ36 39นะคะทุกคน41ถึง49 42เอา42 24วงแล้วพี่น้อง43ชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับนะคะทุกคน45 48 49นะคะทีนี้มาดูตัวเด่นค่อยดูตัวเจาะนะคะทุกคนสำหรับใครที่ดูตัวเจาะไม่เป็นเดี๋ยวใจสิพาเบิ่งนะพี่น้องเอาไม่บรรทัดใจไปใส่เนาะบัดทีนี้ ไม่เห็นนะคะทุกคนค่ะลงสนพี่น้องลงสนเจ้าของนะคะแอดมินก็ได้พี่น้องค่ะเอา หาเห็นบัดมือลุ้นค่อยสิหาเห็นดอกใจคิดว่านะคะตอนนี้หาบ่เห็นแล้วพี่น้อง <laughs> มาดูตัวเด่นค่อยดูตัวเจาะนะคะเจว่าจะวัดให้ดูเนาะค่ะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ บางมือก็เข่าบางมือก็หลุดพี่น้องตัวเจาะสูตรนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะทุกคน เด่นเฉพาะกิจนะคะอยู่ที่3และ2ทุกคนค่ะค่อยมาดูตัวเจาะกันนะคะกาชาด2และ1พิเศษ8และ7ปกติ3และ2 VIP 4และ3ทุกคน นอยที่มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลหรือทั้งวันล่ะค่ะทุกคนคือนอยเฉพาะกิจและนอยวีนะคะ เบิ้ลจะเป็นเบิ้ลในตัว 3322 นะคะ เบิ้ลด้านบนเป็น 223344 แต่เบิ้ลประจำวันวันนี้ตรงกันแค่ 22 ค่อยรอดูนะคะทุกคนว่าท่านจะชอบหรือไม่มาดูตัวเจาะนะคะ เด่นเฉพาะกิจ 3 และ 2 กับเด่นปกติเหมือนกัน 2 2 3 2 4 2 2 3 3 3 4 3 ทุกคนค่ะ 6 คู่นี้คือคู่ตัวเจาะของนอยพิเศษนอยเฉพาะกิจกับนอยปกตินะคะทุกคน เจจะทำให้อย่างนี้ให้ดูเพราะว่า FC บางท่านท่านยังไม่เจาะไม่เข้าใจนะคะ นอยกาชาด2และ 1 ตัวเจาะก็ 2 1 3 1 4 1 2 2 3 2 4 2 นะคะ นอยพิเศษ 8 และ 7 2 7 3 7 4 7 2 8 3 8 4 8 นะคะนอย VIP 4 และ 3 2 3 3 3 4 3 2 4 3 4 4 4 นี่คือคู่ตัวเจาะของแต่ละนอย แต่นะคะทุกคน ทั้งนี้และทั้งนั้นให้ท่านสังเกตก่อนว่านอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดเริ่มมาในคู่ตัวเจาะเด่นแยก หรือเริ่มมาในคู่ตัวเจาะมัดรวมค่อยตามค่ะทุกคน อย่าตามตะพึดตะพื้อพี่น้องภาษาอีสานก็หมายความว่า อย่าตามไปเรื่อยๆนะคะภาษากลางก็อย่าตามไปเรื่อยๆภาษาอีสานอย่าตามไปตะพึดตะพื้อพี่น้อง เพราะว่าให้ดูแนวทางก่อนว่าเพิ่นมาในแนวทางแบบใดเฮาค่อยตามต่อเด้อพี่น้องเด้อด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีจากแอดมินต่างแดนคนนี้นะคะ ทุกคนสาวไทยในต่างแดนคนนี้เป็นห่วงพี่ห่วงน้องสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อถ้าไม่เป็นห่วงไม่มานั่งอธิบายให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบทุกวันนะคะ ทุกคนมันคือเรื่องจริงนะคะ <laughs> สำหรับมัดรวมวันนี้อยู่ที่9และ6ทุกคน วันนี้คู่มัดรวมกับคู่ตัวเด่นไปคนละทีละทางเลย เรามาดูกันนะคะทุกคนว่าทุกท่านจะชอบไหมคู่มัดรวมมีแค่6คู่เท่านั้น แต่ก่อนที่จะตามก็อย่างที่ใจว่า ให้ท่านดูรอยกิจกับรอยกาชาดก่อนว่ามาในแนวทางรูปแบบไหนค่อยตามพี่น้อง 2 6 3 6 4 6 2 9 3 9 4 9 นี่คือคู่มัดรวมทั้งวันนะคะ แต่นะคะทุกคน ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนให้ท่านทำแบบนี้จับดินแยกใส่มัดรวมตัวอย่างเช่นนอยเฉพาะกิจ3และ2มัดรวม9และ6 3 2 2 3 3 9 9 3 3 6 6 3นะคะ2 3 3 2 2 9 9 2 2 6 6 2ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือจะจับคู่กับ เลขเด่นประจำวันก็ได้นะคะทุกคนแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ให้สังเกตก่อนอย่างที่ใจว่านะคะทุกคน ทีนี้นะคะเลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่7กับ2ทุกคนค่ะเบิ้ลประจำวันคือ77และ22เลข7กับเลข2นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะทีนี้เรามาสังเกตฮานอยทุกคนคลิปก็อาจจะยาวหน่อยแต่ว่าสิ่งที่ใจพูดออกไปใจให้ความด้วยความจริงใจนะคะทุกคน นอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดอย่างที่ใจว่าคือนอยวัดดวง ทุกคนท่านจะตามเด่นแยกนะคะ ถ้าไหลก็ถือว่าไหลต่อได้ยาวๆทุกคนแต่ ถ้า เด่นแยกไม่เข้านะคะ ทุกคน คู่ด้านบนไม่เข้านะคะ ให้ทุกคนมาดูว่า 7 กับ 2 เลขเด่นประจำวันมาหรือไม่ 9 กับ 6 มัดรวมมาหรือไม่ตัวไหนไหลตามตัวนั้น แต่ถ้า 3 น้อยนี้หลุดหมดทั้งเด่นแยกทั้งมัดรวมทั้งเลขเด่นประจำวัน ทุกคนค่ะไม่ต้องตามนอยปกกับนอย VIP นะคะ ถามว่าทำไมโอกาสเข้ามันมีนะคะ ทุกคนโอกาสหลุดมันมากกว่านะคะ ทุกคนด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีจากแอดมิน เนาะค่ะทุกคนสังเกตดีๆ พี่น้องปัจจัยเป็นของพี่น้องเอง ใจเป็นแค่ผู้วางแนวทางให้เท่านั้นนะคะ ทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ 17 พฤษภาคม 2568 นะคะ วันเสาร์ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมานะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคโชคมันๆ สุขสุขคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ